สามหมอสามมอบ ดูแลใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพื่อให้คนไทยทุกเพศ ทุกวัยเข้าถึงทุกบริการอย่างต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาล เน้นการดูแลที่บ้านและชุมชน คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคน หมอคนที่หนึ่งหมอใกล้ตัวอสม หมอประจำบ้าน เป็นคนในชุมชนที่จะเป็นผู้มอบบัตรแนะนำตัวหมอประจำตัวสามคนทำหน้าที่เยี่ยมบ้านให้คำแนะนำคัดกรอง ช่วยเหลือ ดูแลถึงบ้าน หมอคนที่สองหมอสาธารณสุข หมอใกล้บ้าน ซึ่งอยู่ในตำบลและชุมชน จะเป็นผู้มอบการดูแลผู้สูงอายุติดบ้าน ให้ได้รับบริการผู้สูงอายุถึงบ้าน และทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ประสานงานหมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สามพร้อมทั้งดูแลส่งเสริมสุขภาพ ประสานงานและส่งต่อผู้ป่วย หมอคนที่สามหมอครอบครัว บ้านหมอใกล้ใจ เป็นหมอใกล้ใจ อยู่ในโรงพยาบาล เป็นผู้มอบการรักษา ให้คำปรึกษาประชาชน ดูแล รักษา ประสาน ส่งต่อช่องทางพิเศษ ประชาชนจะรู้จักว่าหมอประจำตัวสามคนชื่ออะไร มีช่องทางติดต่อ ขอคำปรึกษา และหมอทั้งสามคนจะรู้จักกัน โดยมีเทคโนโลยีมาช่วยหลากหลายช่องทาง เช่น โทรศัพท์ แอปพลิเคชัน เป้าหมายของโครงการคือ การที่อสมทุกคนเป็นหมอประจำบ้าน อสมหนึ่งคนจะดูแล สิบถึงยี่สิบ ครัวเรือน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หมอสาธารณสุขหนึ่งคน มีเป้าหมายในการดูแลประชากร ครอบคลุมระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย คน เป็นหน่วยงานใกล้ชิดชุมชน และประสานในการรักษาพยาบาล ร่วมกับโรงพยาบาลหมอในโรงพยาบาลอาจดูเหมือนห่างไกลคนไข้ แต่ด้วยนโยบายนี้จะทำให้หมอกับคนไข้ใกล้ใจกันมากขึ้น โดยเป้าหมายในการดูแลหมอหนึ่งคนจะดูแลประชากร แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน เราเชื่อมั่นว่านโยบายนี้จะช่วยทำให้ประชาชนได้รับบริการด้านสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทั่วถึงและทันท่วงที ได้รับการดูแลและรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราอยากมอบให้คนไทยทุกครอบครัว การ์ดเล็กๆใบนี้ไม่ใช่เพียงการ์ดอวยพรปีใหม่เท่านั้น แต่คือความอบอุ่น ห่วงใยในการดูแลสุขภาพของคนไทย เหมือนดั่งญาติมิตรด้วยหัวใจของพวกเรา ชาวกระทรวงสาธารณสุขทุกคน